สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สามสิบแปด สามัญปี หกห้า นะครับ โจทย์บอกว่าทิศทางการถ่ายโอนอิเล็กตรอนนะครับในเซลล์เคมีไฟฟ้าและศักย์ไฟฟ้าของเซลล์ E เซลล์เนี่ยนะครับในแต่ละการ ทดลองเนี่ยเป็นดังรูป หนึ่ง สอง สาม นะครับ โจทย์ถามว่าข้อใดเรียงลำดับ ความสามารถในการเป็นตัว reduce จากมากไปหาน้อยนะครับ เน้นก่อนว่าเรียงความสามารถในการเป็นตัว reduce จากมากไปหาน้อย ปกติตัว reduce เนี่ยมันอยู่ในปฏิกิริยา oxidation ซึ่งปฏิกิริยา oxidation จะเกิดได้ดี อี ศูนย์ ต้องน้อยๆ เพราะฉะนั้นตัว reduce ที่มีความรุนแรงมาก ก็คือมี อี ศูนย์ น้อยๆนะครับ ส่วนตัว reduce ที่มีความรุนแรงน้อยๆ ก็คือมี อี ศูนย์ มันมากนะครับ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้ผมรู้เลย โจทย์กำลังจะให้ผมเรียง อี ศูนย์ จากน้อยไปหามากนั่นเองนะครับ แล้วผมจะเรียงได้ยังไง ผมก็มาดูตามแผนภาพที่เขากำหนดมาให้ รูปที่หนึ่งนั้นอิเล็กตรอนมันไหลจาก B ไปยัง A แสดงว่า B เนี่ยเป็น anode เกิดปฏิกิริยา oxidation แล้ว A เป็น cathode เกิดปฏิกิริยา reduction นะครับ คนที่เกิด reduction อี ศูนย์ จะต้องมากกว่า oxidation เป็นพื้นฐานเป็นเป็นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ reduction เนี่ย อี ศูนย์ มากกว่า oxidation เพราะฉะนั้นจากแผนภาพอันนี้ผมรู้ว่า อี ศูนย์ ของ A มันมากกว่า B นะครับ แล้วก็แผนภาพอันต่อไปครับผม อิเล็กตรอนมันไหลจาก B ไปยัง C แสดงว่า B เนี่ยเป็น anode แล้ว C เนี่ยเป็น cathode นะครับ แสดงว่า อี ศูนย์ ของ C มันมากกว่าของ B ถูกไหมครับ เพราะ C เกิดปฏิกิริยา reduction A อ่า C เกิดปฏิกิริยา reduction เป็น cathode B เป็น anode เกิดปฏิกิริยา oxidation นะครับ ก็รู้เลยครับว่า C อี ศูนย์ มากกว่า B ด้วย ตอนนี้ทั้ง A และ C ชนะ B ทั้งคู่เลยนะครับ ชนะ B ทั้งคู่เลย ตัวต่อไปก็คือ C กับ D อิเล็กตรอนไหลจาก D ไปยัง C แสดงว่า D เป็น anode แล้ว C เป็น cathode แสดงว่า อี ศูนย์ ของ C มันมากกว่านะครับของ D อย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมรู้มา สาม อย่างว่า อี ศูนย์ ของ A มากกว่า B C ก็มากกว่า B แสดงว่า B เนี่ยเมื่อเทียบกับ A C แล้วเนี่ย B เนี่ยน้อยที่สุดนะครับ แต่ปัญหาคือ C มันก็ยังมากกว่า D ด้วย แต่ D ไม่รู้ว่าเทียบกับ B เทียบกับ A แล้วใครมันน้อยกว่ากัน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้ยะเจอโจทย์อย่างนี้เราจะทำยังไง ก็คณิตศาสตร์ธรรมดาครับนักเรียนครับ ก็ปกติเวลาเราหา อี ศูนย์ เซลล์เนี่ย อี ศูนย์ เซลล์นะครับ มันหาได้จากการเอา อี ศูนย์ แคโทดลบด้วย อี ศูนย์ แอโนด ตามผมทันนะครับ เพราะฉะนั้น อี ศูนย์ เซลล์เซลล์แรกเนี่ยมันจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ โวลต์ มีค่าเท่ากับ อี ศูนย์ ของ A นะครับ ลบด้วย อี ศูนย์ ของ B ถูกไหมครับ แคโทดลบแอโนด แผนภาพที่สองเนี่ยมันจะได้ อี ศูนย์ เซลล์คือ ศูนย์จุดห้าห้า โวลต์ เท่ากับ อี ศูนย์ แคโทดลบแอโนด แคโทดก็คือ C นะครับ ลบด้วยแอโนดก็คือ B และ อี ศูนย์ เซลล์รูปสุดท้าย อี ศูนย์ เซลล์ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โวลต์ มันหาได้จาก อี ศูนย์ แคโทดลบแอโนดก็คือ C ลบ D นะครับ ก็คือ C ลบ D อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ทีนี้นักเรียนครับ ถ้าผมเอาสมการที่หนึ่งและสมการที่สองมารวมกันนะครับ เอาสมการที่หนึ่งนะครับกับสมการที่สองเนี่ยมาบวก เอ่อ เอามาทำอะไรดี ถ้าเอามาบวกกันเดี๋ยวมันจะติดบวกไม่เอาเราเอามาลบกันดีกว่านะครับเอาสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองเนี่ยมาหักลบกันนักเรียนดูนะครับมันก็จะได้ว่า a ลบ b นี่คือสมการที่หนึ่งลบด้วยสมการที่สองก็คือ c ลบ b ถูกไหมครับอ่าจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง ลบ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับจัดรูปสมการใหม่ให้มันดูดีกว่านี้นะครับจัดรูปสมการใหม่ให้มันดูดีกว่านี้ ลบกระจายเข้าไปกลายเป็นลบ c บวก b บวก b กับลบ b จะตัดกันหมดสุดท้ายฝั่งนี้มันจะเหลือ a นะครับลบกับ c เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ลบด้วย ศูนย์จุดห้าห้า นะครับก็จะได้ ศูนย์จุดห้าห้า โวลต์เป็นบวก ศูนย์จุดห้าห้า โวลต์เป็นบวกเสร็จเรียบร้อยครับนี่คือเอาสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองมารวมกันแล้วนักเรียนดูนะครับถ้าเราเอาสมการที่หนึ่งกับสองรวมกัน a ลบ c แล้วค่า e ศูนย์ยังคงเป็นบวกแปลว่าอะไร a ลบ c แล้วค่า e ศูนย์ยังคงเป็นบวกแปลว่าอะไรแปลว่า e ศูนย์ของ a มันมากกว่า c ครับ ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้า a ลบ c แล้วค่ามันเป็นลบแสดงว่า e ศูนย์ของ a น้อยกว่า c ค่าเลยมันติดลบไงแต่ว่าอันนี้ a ลบ c แล้ว มันยังเป็นบวกอยู่แสดงว่า a ก็มากกว่า c ครับตอนนี้ผมรู้มาอีกอย่างครับ a มากกว่า c จากข้อมูลตรงนี้นะครับอ่ามันทำให้ผมรู้ว่าวงเล็บนะครับ a a มากกว่า c e ศูนย์ของ a มากกว่า c เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมรู้แล้วว่า a มากกว่า c แล้ว c ก็มากกว่า b อีกทีหนึ่งอ่านี่ผมรู้สามอย่างแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเรียง e ศูนย์นะตอนนี้นะ a มากกว่า b a มากกว่า c นะครับแล้ว c ก็มากกว่า b อ่าผมรู้สามตัวแล้วตอนนี้ผมเหลือแค่ d dog ตัวเดียวแล้วครับผมเหลือแค่ d dog ตัวเดียวแล้วถ้าผมรู้ d dog ก็คือจบเลยครับนะครับผมรู้ d dog ก็คือจบเลยผมก็จะเอาสมการที่สองกับสมการที่สามมารวมร่างกันนะครับเอามาลบกันเอาสมการที่สองตั้งลบด้วยสมการที่สามลองดูนะครับสมการที่สองก็คือ c ลบ b ลบด้วยสมการที่สามก็คือ c ลบ d นะครับวงเล็บปิดเท่ากับอันนี้กับอันนี้ลบกันก็จะเป็น ศูนย์จุดห้าห้า นะครับลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า เอาสมการที่สองตั้งลบด้วยสมการที่สามนะครับกระจายเครื่องหมายลบเข้าไปก็เป็นลบ c ลบเจอลบกลายเป็นบวกบวก d นะครับลบ c กับ c ตัดกันหมดบวก d กับลบ b ก็ได้เป็น d ลบ b นักเรียนแก้สมการเป็นใช่ไหมเนี่ย d ลบ b ธรรมดาคณิตศาสตร์นะนะครับแล้วก็มีค่าเท่ากับไอ้นี้ลบกับไอ้นี้ก็จะกลายเป็นศูนย์จุดเท่าไหร่อ่ะ สี่สิบโวลต์อ่าประมาณนี้เพราะนั้นนักเรียนเห็นอะไรโชว์บางอย่างไหมครับว่า d ลบ b แล้วค่า e ศูนย์ยังเป็นบวกอยู่แปลว่าอะไรครับแปลว่า d มี อี ศูนย์ มากกว่า B เห็นไหมครับ D มี อี ศูนย์ มากกว่า B ตอนนี้ D มากกว่า B แสดงว่า B ต้องขยับไปหลังอีก เพราะว่า B ยังไงมันก็น้อยกว่า เอ ซี อยู่แล้ว แต่ D เนี่ยมากกว่า B เห็นไหมครับอ่าจากข้อมูลตรงนี้ผมวงเล็บไปนิดนึงนะครับ มันทำให้ผมรู้ว่า อี ศูนย์ ของ D dog มันมากกว่า B bird เพราะว่า D ลบ B แล้วค่ามันยังเป็นบวก ก็แสดงว่าตัวตั้งต้องมากกว่าตัวลบนะครับใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมรู้แล้วครับว่า อี ศูนย์ เซลล์นะครับถ้าเรียงจาก อี ศูนย์ มากนะครับไปหา อี ศูนย์ น้อยมันจะเป็น A C D B แต่โจทย์ไม่ได้ให้เราเรียงจากมากไปน้อย โจทย์ให้เราเรียงจากน้อยไปมาก ก็ต้องเป็น B D C A นะครับ B D C A กอไก่ก็ตอบกอไก่ได้เลยเสร็จแล้วนะครับไม่ได้ยากอะไรข้อที่สามสิบแปด เจอกันใหม่ข้อหน้าครับ สวัสดี